เอาโหยเกมนี้ ลายเครื่องบินดีครับจากล่างขึ้นบน ซึ่งนิกมากาแล็กซี่แวะเวียนไปที่ hot zone blue zone ด้วย
อุ๊ยไม่ได้มาทีมเดียวด้วย
เขาเลือกที่จะมาทีหลัง เมื่อกี้เขาดูแล้วเหมือนจะไม่มีคนแต่จริงๆมีคนนะเฟิร์สไรเดอร์นะ
เออ เอาแล้ว
ดูว่าเฟิร์สไรเดอร์4คนจะเอาตัวรอดจากนิกมา2คนได้หรือเปล่า พูดสลับกันหรือเปล่าวะเนี่ย
เอาแล้ว นั่นน่ะสิ <laughs> ครับดูซิว่าลงมาทีหลังจะต้องอยู่ลำพังแบบเดียวดายหรือเปล่านะฮะเพราะว่าจบ
นิกมาแต่สิควรจะเอาตัวรอดนะครับ
12 ไปตรงนี้มาวัดใจกันแต่ที่แน่คือเปอร์เซ็นต์เนี่ยนิกมายังไงก็ไม่จบก่อนเพราะว่าลงแยกกันแบบนี้เดี๋ยวก็กลับมาได้
ครับผม
แต่ว่าโซนล่างที่ทีมไทยเยอะมากนะในขณะที่ด้านบนครับทีมแฟลตยังใจถึงนะกับการลงพร้อมกันกับ EVOS Phoenix นั่นเอง
เขาน่าจะวัดแล้วแหละ ถ้าสมมติว่าเขาได้ตรงนี้ไปคะแนนเขาน่าจะเยอะ
นี่แล้ววัดเลยตรงนี้เอา
นะ แล้วเฟิร์สไรเดอร์ตรงนี้ครับกับนิกมาแต่เฟิร์สไรเดอร์โดนยิง knock down ไปก่อนครับดาโก้แล้วเขาบีบมา2คนครับตอนนี้เอามาสิแล้วสวนเข้าไป ข่าวเก็บฟิลกอตไปได้
โอ้โหเปิดมาก่อนนะสำหรับเฟอร์ไรเดอร์ครับแล้วเป็นการประทานอื่นด้วยเดวายยูไนเต็ดเจอกับ MDH ครับผมก็เปิดมาเป็นเดวายยูไนเต็ดที่เก็บไป2 elim ครับในช่วงของต้นเกม และมีการประทะกันต่อด้วยรวมถึงทีมแฟลตกับอีโวฟินิกเองอาการยังทรงๆตัวกันอยู่ว่าจะยิงกันแล้วหรือยังเพราะเห็นว่าก่อนหน้านี้ก็แอบมีไปแบ่งเมืองครึ่งหนึ่งมากันแบบคนละครึ่งตรงนี้นะลุงให้มา
ครับ ใช่
ไหลๆกันไปครับ
ลุงไหนคะเนี่ยโทษที
ฮะ
ลุงไหน
ลุงไหนลุงในเกมครับผมตรงนี้อาจจะมีตัวละครที่แบบว่าเป็นตัวเพิ่มเกราะแล้ว
อ๋อ โจเซฟกับโจเซฟลุงโจเซฟ
โจเซฟ ลุงโจเซฟตรงนี้เพิ่มเกราะไงหารครึ่งกับเพื่อน
ลุงโจเซฟ อ๋อ
ก็ว่าไปเอาที่ MDH ตรงนี้กับ DY United ครับ เปิดมาได้ไป2 elim แล้วนะ
ครับผม
โอ้ MDH กำลังจะ drop ลงไปแต่ว่าดิวเองครับไปยิงมาได้ด้วยเก็บมาอีกหนึ่งคนจาก First Raider Equip ครับ
จริงๆนะเฟอร์ไรเดอร์ดูจะแย่เอาแล้วบัดดี้ครับไปน็อกกอดครูสดิวเหลือคนเดียว MDH จบ 12 ไม่มาเลย MDH เกมแรกได้1คะแนนแล้วโมชิสวนกลับมาได้แล้วดิววางกับระเบิดไว้ 2โอ้โหสมองใสตรงนี้
โอ้โห เอาแล้ว
เหลี่ยมจัดๆครับแล้วเหลือคนเดียวก็เฟอร์ไรเดอร์
แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ดิวครับเก็บไปเป็น3 elim ติดเลยด้วยการลงเกาะนี้เพียงคนเดียวครับ
ทีมแฟลตจบไปแล้วครับอีโวจัดให้แล้วนิกมาตามไล่โถมเฟิร์สไรเดอร์ต่อเลยฟิลก็อตมีแค่ปืนพกนะฮะก็บอกเดียวแล้วดิวบอกจัดให้เองนะสวนไปเต็มๆ4 kill 4 elim ครับตรงนี้
โอ้โห4 elim เลยเลยฮะแต่ว่าเขาดึงกลับมาเท่ากับว่าตอนนี้ดิวก็เรียกว่าเก็บ4 First Raider เลยนะ โอ้โหเพียงแค่2คนเท่านั้นครับไปพร้อมกันจากทางนิกมาโอ้เล่นคนเดียวอร่อยเลยตรงนี้
เนี่ยแสดงว่าผมพูดถูกแล้วเฟิร์สไรเดอร์จะเอาตัวรอดจากนิกมา2คนได้หรือไม่
<laughs> ถูกนึกว่าพูดกลับกัน
แสดงว่าผมพูดถูกแล้ว
เท่ากับว่าพี่เอ็กซ์นี่บอกคืนนี้ไม่ต้องซ่อมแล้วนะ
อุ้ยไม่ต้องซ่อมไม่ต้องซ่อม
ไม่ต้องซ่อมแล้วเก็บ4อย่างนี้อร่อยเลย
คืนนี้ยิ้มแล้วพักแล้วโฟกี้ครับจาก Attack All Around วันนี้ line up ก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนเดดบูลงมาบ้างนะครับหอยสั่งน่าจะได้พักผ่อนเพราะเมื่อสักครู่นี้เห็นไปส่งดาวอยู่
ใช่ <laughs> ไปส่งดาว
ดีจริงๆ
จัดไปครับผมแหมไม่รู้ว่าตอนนี้ที่ไปถามช่องพี่เด่งมาตอบคุณแล้วหรือยังก็ไม่รู้นะ
ไม่ได้ยินแล้วแหละนะตอนนี้นะภาคอยู่นะ
<laughs> ครับ
ตอบตอนนี้ก็ไม่ได้ยินแล้วนะครับ
ดูกันต่อตรงนี้ถือว่าเป็นสีสันข้างสนามกันไป
ใช่พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมก็จะพยายามอ่านพยายามตอบกันเรื่อยๆนะครับในส่วนของเพจ ESL Thailand แล้วก็ตอบเหมือนกัน
ตอบหมดตรงนี้นะถามว่า
ขอแวะเวียนไปอ่านสักนิดนึงนะ
แวะมาอ่านตรงนี้นักพากย์โสดไหมตรงนี้อะไรงั้น
อ๋อ
ไม่มีอะไรถามไม่เฉยนะครับ จะเป็นประโยคบอกเล่าก็ได้นะ
ครับผม
แต่ตอนนี้ครับผมทางด้านของ Expand เองนะก็โซตรงป่าแดงนะแล้วก็เตรียมเหมือนจะ ทำไมเหมือนไปล่อซื้อตรงจุดชุบเหมือนกันนะตอนนั้นที่ทีมเนี่ยยังไม่ได้เสียใครไปด้วย
จะเรียกคนแหละเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่มีอะไรทำไง
โอ้โห
มันเป็นช่วงฟาร์มแล้วก็เรียกซะหน่อย
ได้เป็นหนึ่งบูย่าด้วย ดูถ้าแบบจะยังมั่นใจกับการเล่นอยู่กับ Expand
ครับผม
ส่วนเดวาครับวันนี้ลงไปเหยียบถิ่นของ MDH มากลายเป็นว่าวันนี้เนี่ย MDH drop ลงไปหนักมากแล้วกลายเป็นเดวาที่ขยันเล่นต้นเกมที่ดีกว่าด้วยครับแล้วไหลมาเจอเซมนายครับ เอาแล้วโซนมา เดวาไม่มีรถด้วยนะครับจริงๆการ move จากขวาบนนี่ถ้าไม่ใช้รถโอกาสโดนดักบ้านนี่จะเจอสูงมากเลยครับ โอ้โหต้องระวังดีๆครับกับการ move แล้วเซมนายแยกกันเล่นด้วย ถ้าเปิดบ้านมานี่1 elim ฟรีเสิร์ฟเดวาได้ก่อนเหมือนกันนะ ยิงไปครับเช็คมาสำหรับนิวบี ใกล้ๆกันนี่ น่าจะยังไม่มีทีมไทยเข้ามานะถือว่ายังดีครับอีโวฟินิกเองก็เคลียร์กับแฟตไปด้วยเป็นการปิดท้ายกับโมชิเป็น double elim ไปในโซนสโนว์ฟอล
ครับ เหมือนจะมีเดวากับเซมนายที่จะปะทะกันในช่วงตรงนี้นะครับ ชิดบ้านมาแล้วหนึ่งคนก็เดวา
ชิดโอ้เหมือนชิด3ขวาไปครับไปดักเอาตัวสไนอย่างเซนโอพีครับ
โอ้โห อ้าวแล้วหล่นก่อนนะอาชูร่าครับยิงใส่เรนล่วงไปแล้วครับถ้าแบบนี้อีก3คนที่กำลังชิดๆอยู่ถอยหรือไม่หรือจะเล่นต่อครับ
ใช่ครับ
เซโนพีเปิดตำแหน่งตัวเองเมื่อสักครู่นี้กระโดดเหย่งๆเขาเห็นหน้าครับ
ยังพอไหวครับไป
หัวไม่ได้ผม เอซี
แต่อาชูรานี่แกอ้อมหลังหรือเปล่าครับเหมือนไปยิงหลังเซมนายนะ เซมนายไปยิงด้วยอาชูรามาเก็บเดวาไป1คนครับจากการอ้อมข้ามทะเลสาบไป
โอ้โหแล้วเหลี่ยมจัดครับสเตฟานี่ครับเปิดมาตรงนี้เซโนพีบอกอยากยิงอยากปาอะไรปามาอาชูล่าก็โดนไวรัส headshot ไปด้วยสกาตรงนี้แล้วข้างหลัง มาแล้วจ้าดันมาแล้วเซโนพีเหลือคนเดียวแล้วไม่มี ice wall ครับอาจจะต้องจูหินแล้วระเบิดจากแบมครับแบมจริงๆ
โอ้โหยังอดทนที่จะกักไว้ครับสำหรับเดวาครับถึงแม้ว่าเขาจะมีสเตฟานี่ก็ตามครับกันระเบิดได้ใช่ไหมแต่ว่าเรากักเอาไว้ไง
รอดิรอหมดค่อยปาครับแล้วไปไปมามาเซมนายเหลือ3คนเหมือนกันครับถอยไม่ได้นะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ไม่มี ice wall อยู่ในตัวเลยนะครับ
ใช่ครับแต่ว่าไปยืนที่โล่งๆของเซมนายเนี่ยจะดูค่อนข้างกดดันได้มากกว่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างนิวบีเนี่ยมี VSS ขั้น3ด้วยพี่เมฆ
ครับผม
กดดันเรื่องการปลอด HP ตรงนี้มาก็น่ากลัวอยู่นะครับ
คือโดนสัก2นัดนี้เจ็บครึ่งหลอดอะ
ใช่
เอาแล้วไวรัสครับข้ยับเข้ามา
โอ ตอนนี้ไอซ์วอลของเดวาเนี่ยคิดว่าน่าจะเริ่มไม่พอกับการเข้าไฟนะเพราะว่าไปจ่ายเยอะมากกับการไปล้วงเส้น OP มา
ราชาครับ นี่พกบ่วงไฟมาด้วยหรือเปล่าฮ่านั่นนาจาโอ้ยเป็นไง
สิทธิ์เจ้าแม่กวนอิมตรงนี้
โอ้โห เล่นเองด้วย
เอาแล้ว บอกเดี๋ยวตรงนี้สาธุ99ไป ยก
วิ่งมั่วนะวิ่งมาเกาะระเบิดหัวระเบิดไปสักครู่ไวรัส
เอาแล้วแล้วไหลเร็วซะด้วยครับไอวอลหมดแล้วนะรวมถึงระเบิดก็จากทางเดวาปาไปหมดแล้วและยังมีอีกไหมแต่ทางเซฟนายยังมีให้รอรับอีกเพียบครับ โอ้ดูจากการโซครับค่อยๆถอยมูฟออกหลังบ้านไปเรื่อยๆนะไม่ยื้อชั้น2ครับแล้วขึ้นไปเปิดแบบนี้เดวาโดนเข้าแล้วนะดีมาทางด้านของนิวบีออกข้างแล้วยิงอ้าวแล้วสวนเฉยเลยครับตรงนี้
เป็นลาจาสวนทางด้านของเลนส์ไปได้ครับ เซมนายฟื้นกลับขึ้นมาแล้วเป็น4คนเดวาฝืนไม่หน่อยหรือเปล่าผมว่าเขาเสียไปตอนแรกเนี่ยเขาก็น่าจะถอยแล้วนะแล้วตอนนี้เหลือคนเดียวก็ลาจาเก็บไป2หรือเปล่า1เอาไป2แล้ว
ใช่
นิวบีครับม้วนรอครับม้วนรอหน้าตู้รอเพื่อนขึ้นมาก่อนแล้วไล่โถมตรงนี้จบเลยเดวา
โอ้โหแล้วไฟดีครับเป็นการ
นี่ซ้ำไปหน่อยซ้ำไปหน่อย
เอ้ย
ซ้ำอีกสิ มันเขี้ยวเหลือเกิน
อันนี้ส่วนตัวแล้วเซมนายแล้วส่วนตัวนะตรงนี้
มันเขี้ยวเหลือเกินน่าจะบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันหรือเปล่า
ว่า ไม่เดวาเป็นอินโดนะเซมนายเป็นมาเล
อ๋อมาเล
บอกเลยมาเลโดนเทไปแล้ว1ทีม
เรียบร้อยนะครับ
แล้วเป็นการฝืนที่พี่เมฆบอกด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือของเนี่ยใช้ไปเยอะมากกับการไปเก็บเซนโอพีเพียงคนเดียว
ใช่ ใช่แล้ว
ไอวอลที่ปูข้ามถนนมาเนี่ยจ่ายมาเนี่ยหมดตัวเลยนะ
ครับผม
เลยไม่มีทางด้านของอุปกรณ์เสริมอะไรไปเล่นครับรวมถึงทางฝั่งของเซฟนายได้แค่รอรับไงถึงจะแม้จะมีแค่2คนก็ตามแต่ว่าราชาเองเนี่ยแกมีแบบมีลูกซองชาร์จที่พร้อมเล่นแล้วก็รวมถึงโคโน่ด้วยเท่ากับว่าการรับมือก็ไม่ใช่เรื่องที่จะยากอะไรสักเท่าไหร่ครับแต่ตรงนี้ครับ EXP เอาอีกแล้วนะรอบนี้เขากลับมาเป็นตัวเองเยอะเหมือนกันนะกับการเล่นสไตล์แบบ all in ไม่ set fight เยอะเท่าที่ควร
เอาเลยอ่ะใส่เลยเจอหน้าเป็นใส่เลย
ไหลเลยใช่ โอ้โหไปครับกลับมาเล่นในสไตล์ที่มาในช่วงของรอบระดับโลกก็ได้เห็นมาแล้วสำหรับ EXP
ครับผม
เอาครับและ Exit รับหมดทุกทางมีคนอ้อมนะ Excel จะขึ้นชั้น2ครับเตรียมล้วงและเห็นด้วยตรงนี้ เห็นโพฉลับมาครับยังไม่กล้าเปิดมีสกายเลอร์ก็จริงแต่รอให้เพื่อนเนี่ยหาช่องในการดันขึ้นสูงก่อน ไปครับเช็คจุดยิงเอาแล้วโดนด้วยครับพี่เมฆ
แต่โดนไปแบบเฉียวๆนะไหลถลอกนิดหน่อยเมื่อสักครู่
โอ้ถ้ามีระเบิดนี่เปิดน่าจะมันน่าดูครับแต่ว่าเขาจะใช้หรือเปล่าทูฟาสครับ มือระเบิดแต่ว่าเพื่อนด้านซ้ายเองบันไดใหญ่นี่รออยู่2คนครับระเบิดน็อกแรกมาทีมีดันสูงแน่นอน โอ้โหเอ็กซิสเองโดนบีบเยอะมากครับเสียของไปโดยเปล่าประโยชน์หรือเปล่าโดยเฉพาะไอซ์วอลที่ต้องรอรับครับแล้วโดนใบด้วย โอ้โหตัวรับระเบิดอย่างเซฟานี่อาจจะยากสักหน่อยครับกับระยะเวลาตรงนี้
โอ้ถ้าเขาโถมมาเลยนะตอนนี้นี่น่าจะเป็นประเด็นสำคัญเลยครับกับ skill ตรงนี้นะครับ
เอาแล้วแล้วเขารอจังหวะครับใจเย็นมากครับคือพร้อม all in ก็จริงนะสำหรับ EXP แต่ดูทรงครับขอแค่น็อกแรกจากการใช้ระเบิดครับหรือว่าปืนยิงจรวดเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเขาดัน4คนขึ้นไปอย่างแน่นอนนะ
เอซิสครับเอาไงดีครับ ต่างคนต่างยื้อไม่อยากตายนะครับแล้วฟิลกอสครับน็อกเขาไปได้อีกครับจากเฟอร์ไรเดอร์
เอ้ยเอมาเอมายื้อนานใช่ไหมทีมไทยเอา 2เลยเปล่า
โหแล้วดีดมาครับดีดมาแล้วดีดมาแล้วเจอใครก่อนแล้วอยู่ด้านบนโดนัทยังมีรู้นี่ตรงนี้ทางด้านของกอดคูดครับแล้วก็นิกมากาเล็กซี่เฟอร์ไรเดอร์ไป2ครับ
อ้าว เอาแล้วแล้วไปเก็บต่อเนื่องแล้วเอเล่นอยู่ครับเป็นเคโรที่ยิงกดอะไรเข้าหัว
อ้าวโว้ย
สะดุ้งนิดหน่อย
โอ้โห รอยส์ครับ
นี่ไง
เปิดหัวคมๆครับ
ไอวอลยังมีรูครับดากูนอฟเจาะเข้าหัวรูตัวหัวแตก
แต่ว่า EVOS เหมือนจะไปเสีย2เหมือนกันแล้วเคโรโรสวนหัวกลับมาครับมีคนเดียวหรือเปล่าล่ะปืนน่ะมีเหมือนกัน
เอาโห หัวมาหัวกลับครับคมๆ
ได้ระเบิดตามย้อยมาตรงนี้จำก่อนครับ ยิงปืนจรวดมาครับ
เอาคืนอย่างสะสมและเอ็กซิสตรงนี้คือเล่นชิลเลยครับพร้อมจะแจมได้ด้วยจากชั้น2ครับ
แล้วเก็บคิวไปได้คอบบ้าสวนใส่เดดบูแต่ตรงนี้เหมือนจะไม่ดีครับโจนะครับ น็อกโชเมาไปแล้วเป็นกอโทบี้ครับ
ใช่ครับ
สวนโจนะกลับมาได้ครับ
ยิงขึ้นมาครับแต่ว่าไฟยิ่งยื้อยิ่งจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะแต่ว่าตอนนี้ก็ทางอีโวฟินิกเองไปเก็บแอซิตี้มาได้มา2 elim แล้วด้วยครับไฟเรายังไม่เห็นครับว่าทางอีโวฟินิกเกิดอะไรขึ้นครับแต่ที่นี่เข้าหัวมาก่อนสำหรับเคโรโรและยิงมาอีก elim ตรงนี้ฟรีๆมาเลยครับกับมุมสูงที่ยิงได้แล้วจะเอาอีกนัดหนึ่งและยิงซ้ำไปก่อนครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งแอซิตี้และอีโวฟินิกเป็นอีโวฟินิกที่ได้เปรียบนะขึ้นไป kill leader ด้วยครับจากทางด้านของโมชิ
ตอนนี้ยังไม่เห็นซีนตรงนั้นนะ triple kill ไปแล้วครับโมชิครับ โอ้โหแล้วโจนาโดนตัดออกจากเกมดูด้านขวาครับตอนนี้เหมือนจะเป็นอีโวที่เหลือ2คนนะครับ
โอ้ ใช่ครับโอ้โหแล้ว
โอ้
เอนี่เลือกที่จะลงมาครับแต่มี Exit ที่รอเล่นนะในขณะที่กันนะดิวครับไปยิงกับเฟิร์สไรเดอร์อีคิปมาแล้วเก็บดาโคไปเป็น killing spree ครับ kill ต่อเนื่อง
นิกมาตอนนี้ปั๊ม kill จากเฟอร์ไรเดอร์ไปหลาย kill มากแล้วนะตอนนี้นะครับเนตบูครับได้มาหนึ่งน็อกดาวน์จากแฟดฟีดแล้วพยายามจะหาพื้นที่ปาเนตเข้าไปด้านในเพื่อนรอแล้วจัมกอดครับเข้าไปสวนแล้วโฟกี้ได้น็อกดาวน์มาอีกหนึ่งกับซิกซิกซิกครับ โอ้แล้วเข้ามาโถมอันนี้เหลือตัวคนเดียวแล้วเรียบร้อยครับเอซิดสปอร์ตจบอันดับ9ครับแอคแท็กออราว6 elim
คือต้องเข้าไปแบบนี้เลยในการโถมต้องบอกว่าเดทนี่คือแกปาระเบิดยัดทุกอย่างที่มีจริงๆแล้วไปกับโฟกี้ในบ้านครับรวมถึงทางด้านของเคโรเองอ้อมนะกะว่าถ้า
ใช่
exit เนี่ยออกด้านหลังมาคือเจอพี่เกดีรอสไนเสิร์ฟแน่นอน
แล้วดูอีโวสนะไม่ยอมนะไม่ปล่อยนะตายเป็นตายนะตอนนี้
โอ้โห
โอ้แล้ววงมันเจ็บมากนะครับตอนนี้
ไม่จบไง
แล้วเฟอร์ไรเดอร์จบ8ไปแล้วครับวงอยู่ใกล้ๆแท็กออราว eArena และนิกมากาแล็กซี่มีสิทธิ์ที่3ทีมไทยอาจจะได้เล่นกัน
ไอ้ไง
เอเซตี้จบ7ครับแล้วมีเครื่องดีดแต่พันทันไหมโอ้โหโมชิน่าจะยังรอดครับขอ2กล่องไหมโมชิเอากล่องเดียวพอ
ทัน โอ้แล้ว
ไปแล้วจ้าเอ้าเฮ้ยเอ้าไม่มีปุ่มไม่หาปุ่มไม่เจอโอ้
เอา
ยาครับต้องหายาก่อนแล้วครับตอนนี้
เอาเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้น่าจะปิดทำการอยู่ครับเครื่องดีดครับ
ปิดทำการก็มาแต่ EA บอกเปิดเลยแล้วกันไม่ปิดแล้วเข้าไปใส่เลยครับโวเต้ยิงกระจับกอสมาแล้วได้มาดึง elim ฟรีๆก่อนเลยครับ EA มีเหลือ3คนด้านข้างมีอ้อมมาด้วยสำหรับชัตอัพครับแล้วโมเต้ล้วงไปแล้วมีเดชค้ำหลังอยู่แต่ออกัส BM79 ครับ
อีโวฟินิกครับจบอันดับ6ครับทนพิษบาดแผลวงไม่ไหวและ eArena ใส่แล้วเคโรโรน้องช็อตอัพไปแล้วดิวก็มาได้เคโรโรด้วยครับมีนิกมากาแล็กซี่แจมมาจากไกลๆเก็บไปแล้ว EA เหลือ2คนครับส่วน Attack All Round เหลือ2คนเช่นเดียวกันนะเดดบูกับโฟกี้ถ้าดูจากแผนที่ตอนนี้นิกมานะเข้าไปแล้วนะ minimap เข้าวงไปแล้วโปเตเต้รอชาร์จแล้วเปล่าก็สตาร์ทรถแล้วคนหนึ่ง
โอ้ตอนนี้ทางเข้ามีทางเดียวพี่เมฆด้านหลังออกไม่ได้ครับโดนวงกินแล้วยังมีนิกมารอส่องสไน
อ้าว ขโมยมอไซค์เฉยเลยครับท่านผู้ชม
เราไปด้วยกันหรือเปล่าเพื่อน
ไปไหมไปไหมเพื่อนเพื่อนไปไหมเพื่อนโอ้เพื่อน
ไปแล้ว
ไปแล้วเด้อเพื่อนเอ้ยโอ้โหยกล้อ
เอา เดี๋ยวฮัลโหล ลืมเพื่อนเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน
โอ
โอ้
ย้ไม่ลืมครับออกัสบอกทิ้งไว้เพื่อนแบบนี้แล้วเดดบูครับหันมาด้านหลังวิ่งแล้วแจวแล้วแต่เขาเห็นครับ
ย โอ้โหผมว่าเมื่อกี้ที่โปเต้น่าจะไปบอกออกการว่ามันคือแผนเพื่อนมันคือแผน
แต่ตอนนี้โดน2ทางครับโปเต้ครับวงก็จะดันครับ ดิวน็อกออกัสไปแล้ว eArena จบก่อนก็จบอันดับ5ครับแท็กของเราอยู่ต่อ
อุ้ย
ยิงใครครับเมื่อสักครู่เราโหเอ็กแพนจบ ไปอันดับ4ก็3ที่สุดท้ายเซมนายอีกแล้ว
ใช่
เฮ้ย
วงสวยครับตรงนี้นิกมากกำลังจะคว้าหมดเลยครับแล้วคาราเมลแกฟรีมากผมว่าแกฟาร์มมาแต่โซนฟ้านี่ไม่ต่ำกว่า10ลูก
โอ้โหยาวๆแล้วสต็อปจบแอคแท็กออราไปแล้วนะครับถ้าแบบนี้นี่คือรออย่างเดียวรอเข้าเขตทำการของ M79 ของเขานี่ปล่อยย้อยปล่อยย้อยๆไปหลายที ยังมีอีกชิ้นนี่ไง
ไม่หมด
ยังมีอีกชิ้นนานไงล่ะฮะย้อยๆกับบั้งไฟพญานาค
<laughs> ยังไม่หมด
นี่เหรอ
ยังมีอีก
โอ้ยเดี๋ยววางโดนสวนนะจ๊ะเพื่อน
และดูฟิลคึกจัดครับไปคำหน้าโคโดก็มี 1-4 ไปเลย
โอ้โหแล้วดูครับ มีทั้ง M79 มีทั้งปืนระเบิดแล้วโถมเข้ามา AW ของดิวแล้วสต็อปเป็นวูดเปเกอร์ฟิลบอกเดี๋ยวขอชาร์จด้านในพี่ๆรอเลย โอ้โหแล้วตัวเองก็จะตายนะครับ
โอ้โห
ดิวน็อกเซโนพีไปแบบนี้ไม่รอดครับโอ้มีเข็มก็ไม่รอดครับ
<laughs> โอ้
17 คิว 17 อีลิมนิกมากาแล็กซี่ครับ
และดิวนี่คือเหมาไปแบบคนเดียวนี่เกือบ10เป็น10คนเดียว
โอ้เล่นแบบนี้หวานเจี๊ยบดิฮะ
ใช่แล้วตั้งแต่ต้นเกมมาคือเล่นแผน 2-2 กระจายกันไปแล้วจะมีดิวที่ไปลงขวา กับทางเฟิร์สไรเดอร์ด้วยแล้วกลายเป็นพี่แกเนี่ยไป
เก็บ 4
สอย 4มาใช่ โอ้แล้วนี่ครับช็อตสุดท้ายแล้วให้ดูกันก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงดันอยู่
นี่มีแป๊บหนึ่งดันอยู่นะ
42โหล
มีเป็น10ลูกอะบอกเลยตรงนี้คาราเมลฟาร์มมาทั้งวัน
99โหล
โอ้โห
มีบอก damage ด้วยนะ
นี่ หมดบอกเลย
ซ้ายซ้ายบิวโหล
คือฟิลก้อยบอกพี่ขอสักคิวได้ไหมตรงนี้ <laughs> ขอสัก elim นะ
แล้วโทนเสียงเด็ก Free Fire ของเรานะ
มันชุดเองปะ
โทนเสียงเดียวกันหมดเลยนะดาว โทนเสียงเดียวกัน